ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือใหม่นะฮะถึงวิธีการเตรียมตัวนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเพาะปลากัดนะฮะ ก็มือใหม่ทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรานะครับ สำหรับการเตรียมตัวของมือใหม่นะฮะอันดับแรกเลยนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ คุณต้องเตรียมสถานที่นะครับ หลังจากที่คุณมีพ่อแม่ปลาแล้วนะครับอันดับต่อมาคือ คุณต้องมีสถานที่นะครับในการเพาะ สถานที่โดยทั่วไปนะครับที่นิยมใช้ในการเพาะปลากัดก็อาจจะเป็นข้างบ้านนะครับหนึ่งข้างบ้านสองโรงรถนะครับสามหลังบ้านนะฮะ พื้นที่ที่ผมแนะนำคือพื้นที่ที่ไม่โดนแดดนะครับ คือมีแสงแต่ไม่โดนแดดนะครับคือถ้าตากแดดร้อนๆปลาของท่านอาจจะตายได้นะครับ นะฮะในส่วนต่อไปนะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องเตรียมนะฮะนั่นก็คือภาชนะที่ใช้ในการเพาะนะครับโดยปกติมือใหม่นะฮะที่เพิ่งเริ่มเข้ามาสนใจแล้วก็เริ่มอยากจะเพาะ ผมแนะนำว่าก็เริ่มจาก กระมังพลาสติก ร้านทุกอย่าง20 บาทก็ได้นะฮะประมาณนี้นะครับซึ่งแรกๆผมก็เริ่มใช้จากกระมังพลาสติกลูกละ20 บาทนี่แหละครับที่ทำการเพาะ กระมังพลาสติกทุกอย่าง20 บาทนี่นะครับก็มีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะฮะโดยประมาณก็น่าจะอยู่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางสัก40 เซนนะครับซึ่งกระมังใบนี้นะครับ ใช้ในการเพาะได้นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อปลาของท่านโตนะครับประมาณสัก20 วันก็แนะนำให้ไปภาชนะที่ใหญ่ขึ้น เพื่อที่นะครับ จะได้ทำให้ปลาของท่านโตไวขึ้นนะครับ ลำดับต่อมานะครับที่ ควรจะต้องเตรียมนะฮะถ้าเรามีทุนสักเล็กน้อยนะครับก็เป็นกล่องโฟมนะฮะกล่องโฟมก็ จะมีราคาสูงกว่านะครับปัจจุบันก็ ลูกหนึ่งเป็นร้อยนะครับ หรืออย่างถูกๆก็ลูกหนึ่ง70-80 บาท กล่องโฟมนะฮะจะดีกว่ากระมังพลาสติกตรงที่ว่ากล่องโฟมสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับใช้เพาะปลาแล้วปลาไม่ร้อนนะครับเมื่ออุณหภูมิไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงช้าๆนะครับปลาของท่านก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะในการเพาะปลาหน้าหนาวด้วยนะครับ เมื่อท่านเตรียมภาชนะที่ใช้ในการเพาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 1 มีสถานที่แล้ว 2 มีภาชนะมีบ่อเพาะแล้วนะครับ อันดับที่ 3 ที่มือใหม่จะต้องจัดเตรียมนะครับสำคัญที่สุดนั่นก็คืออาหารที่ใช้อนุบาลลูกปลานะครับ แนะนำเลยนะครับว่าทุกท่านจะต้องเตรียมอาหารก่อนนะครับก่อนลงเพาะ เพราะว่าถ้าเกิดใครเพาะก่อนแล้วมาหาอาหารนะฮะปลาของท่านมีโอกาสรอดต่ำมากนะครับ การเพาะปลาไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพาะง่ายแต่การดูแลให้ลูกปลารอด ยากครับยากมากนะครับ วิธีการเตรียมอาหารนะครับก็มีด้วยกันหลายวิธี ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดถูกที่สุดสำหรับมือใหม่ผมก็แนะนำให้ทำพารามีเซียมนะครับซึ่งพารามีเซียมทำไม่ยากนะครับช่องผมได้ลงคลิปไว้แล้วก็ลองไปหาชมกันนะครับ2นะครับถ้าหากใครมีทุนนะครับแล้วอยากจะเพาะปลา ได้ระยะยาวๆกว่าดีกว่านั่นก็คือการทำน้ำเขียวนะฮะเพื่อเพาะไรแดง ตรงนี้เป็นการเตรียมอาหารที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ดีที่สุดสำหรับการเพาะปลากัด เพราะว่านะครับ ไรแดงสามารถให้ตั้งแต่ปลาแรกเกิดนะครับไปจนกระทั่งถึงปลาโตเต็มวัยนะครับ ส่วนพารามีเซียมสามารถให้ปลาแรกเกิดถึง15วันเท่านั้นนะครับเมื่อปลาของท่านมีขนาดที่โตขึ้นนะครับ ปลาไม่สามารถกินพารามีเซียมได้ ด้วยเหตุหนึ่งนะครับปลาจะมองพารามีเซียมไม่เห็น2พารามีเซียมมีขนาดเล็กมากเมื่อปลาตัวใหญ่ เวลาปลากินพารามีเซียมไปก็ การเจริญเติบโตก็ไม่เยอะนะครับก็คือเรียกง่ายๆว่าโตช้า ผมแนะนำอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมอาหารอนุบาลประเภทไหนให้ท่านเตรียมวันที่ท่านจะทำการลงเพาะปลานะครับหรือการเคี่ยปลาในวันแรกนะครับให้ท่านเตรียมอาหารไว้เลยนะครับอย่างพารามีเซียมก็ทำอยู่ประมาณ 4-5 วันถึงจะใช้ได้นะครับอย่างทำน้ำเขียวเพื่อเพาะไรแดงก็ประมาณสัก 4-5 วันเหมือนกันกว่าจะเพาะไรแดงได้นะครับ ก็ควรจะต้องเตรียมก่อนนะฮะก่อนที่ท่านจะเพาะปลานะครับตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับอยากให้มือใหม่ได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ หลักๆมี3อย่างนี้นะครับ อาจจะมีเสริมก็คือสำหรับใครที่ จะยึดเป็นอาชีพเลยนะฮะหรืออาจจะเป็นรายได้เสริมนะฮะการทำโรงเรือนนะฮะตรงนั้นก็เหมาะสมนะครับ ซึ่งการทำโรงเรือน เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาพูดถึงการทำโรงเรือนแบบประหยัดและได้ผลดีนะครับที่นิยมทำกันเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำนะฮะ วิธีการเตรียมตัวของมือใหม่นะฮะ ที่ต้องการเพาะปลากัดนะฮะเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ